ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Yamaha ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กสกูตเตอร์รุ่นใหม่ ซึ่งขณะนี้แฟนรายการหลายท่านได้สอบถามกันเข้ามาอย่างต่อเนื่องในช่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมานี้ครับว่า ภาพ spy shot รถทดสอบบิ๊กสกูตเตอร์รุ่นใหม่ของ Yamaha รวมถึงรายงานข่าวในยุโรปณขณะนี้ ใช่ XMAX สามร้อย รุ่นใหม่หรือไม่ จากการตรวจสอบไปยังต้นตอของแหล่งข่าวนั่นก็คือเว็บไซต์ ไลท์อพาร์ต ดอท คอม ได้มีการรายงานข่าวในวันที่ สิบสอง กันยายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา โดยบอกว่ามันคือ XMAX สามร้อย รุ่นใหม่ โดยโชว์ให้เห็นถึงรถทดสอบที่มีการติดสติ๊กเกอร์ พลางสายตารอบคันจำนวน เจ็ด ภาพด้วยกัน จากการตรวจสอบข้อมูลอย่างละเอียดแล้ว ยืนยันกับคุณผู้ชมครับว่า มันคือบิ๊กสกูตเตอร์รุ่นใหม่จริงๆ เพราะว่ารูปโฉมดีไซน์ภายนอกใหม่หมดทั้งคันครับ ย้ำนะครับว่ามันได้รับการปรับเปลี่ยนดีไซน์ใหม่หมดทั้งคัน ตั้งแต่แฟริงหน้ากาก แฟริงข้าง แฟริงท้าย ชุดไฟหน้าใหม่ กรอบไฟที่แตกต่างกัน รวมถึงไฟเลี้ยวใหม่ ย้ายตำแหน่งจากขอบแฟริงหน้าด้านล่างขึ้นไปอยู่ข้างชิวบังลมด้านบน ในขณะที่ชิวบังลมก็เปลี่ยนแปลงใหม่ คาดว่าเป็นแบบไฟฟ้า บังโคลนหน้าหลังก็ออกแบบดีไซน์ใหม่ ชุดไฟท้ายกรอบขาว ซึ่งแตกต่างจากไฟท้ายของเดิมอย่างเห็นได้ชัด ในขณะที่เรือนไมล์ของรถนั้นคาดว่าเป็นแบบ Full แอล ซี ดี ซึ่งจะแตกต่างจากเดิมอย่างสิ้นเชิง ที่เป็นแบบเข็มอนาล็อก ทั้งวัดความเร็วและวัดรอบ มีจอ แอล ซี ดี เล็กๆอยู่ตรงกลาง ซึ่งเรือนไมล์ชุดใหม่จะให้ความทันสมัย สวยงาม สะดุดตาอย่างแน่นอนครับ แต่อย่างไรก็ดี ท่อไอเสียยังคงมีดีไซน์เหมือนเดิม โดยรายงานข่าวของ ไลท์อพาร์ต ดอท คอม นั้นไม่ได้มีการระบุถึงสเปคของเครื่องยนต์แต่อย่างใด ก็เป็นการวิเคราะห์ถึงรูปแบบดีไซน์ของตัวรถที่มีดิสเบรกหน้าข้างเดียว จึงคาดหมายว่ามันคือ XMAX สามร้อย ก็มีคำถามเกิดขึ้นมากมายในขณะนี้ครับว่ามันใช่ XMAX สามร้อย จริงหรือไม่ ผมเองยังมีความเชื่อนะครับว่ามันอาจจะเป็น XMAX สี่ร้อย รุ่นใหม่ที่มีดิสเบรกหน้าข้างเดียว เพราะว่าในช่วงตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นมา Yamaha ได้มีการนำรุ่น XMAX สี่ร้อย ออกจากหน้าเว็บไซต์ของตัวเอง เหมือนว่าจะยกเลิกสายการผลิตไป แต่ความจริงแล้ว Yamaha กำลังเตรียมการปรับโฉมใหม่ให้กับ XMAX สี่ร้อย อีกเหตุผลที่สำคัญก็คือ Yamaha ญี่ปุ่น เพิ่งจะวางจำหน่าย XMAX สองห้าศูนย์ ที่มีรูปโฉมเหมือนกับ XMAX สามร้อย สีสันใหม่ ประจำปี สอง พันยี่สิบสาม โดยเปิดตัวไปเมื่อเดือนสิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ก็คือเมื่อเดือนที่แล้วนี้เอง ดังนั้น XMAX สองร้อยห้าสิบ XMAX สามร้อย จะยังคงใช้โฉมเดิมต่อไปอีกระยะหนึ่ง ส่วน XMAX สี่ร้อย จะเข้ามาแทนที่รุ่นเดิม และผมก็มีความเชื่อครับว่ามันจะเข้ามาเสริมตลาดในประเทศไทยของเรา ซึ่งทาง Yamaha มี สอง แนวทางให้เลือกก็คือ การขาย XMAX สามร้อย ควบคู่ไปกับ XMAX สี่ร้อย หรือจะจำหน่าย XMAX สี่ร้อย เพียงรุ่นเดียว ซึ่งเป็นไปได้ทั้งสองแนวทางครับ แต่อย่างไรก็ดี ถ้าดูคู่แข่งอย่าง Honda มี Forza สามร้อยห้าสิบ ขายควบคู่กับ เอ ดี วี สามร้อยห้าสิบ ถ้า Yamaha จะขาย XMAX สามร้อย ควบคู่ไปกับ XMAX สี่ร้อย ที่มีดีไซน์แตกต่างกัน และวางตำแหน่งราคาที่ไม่เท่ากัน ก็มีโอกาสเป็นไปได้ เพราะฉะนั้นเรื่องราวของ Yamaha กับการพัฒนา XMAX สามร้อย และ XMAX สี่ร้อย ยังคงต้องติดตามกระแสข่าวกันต่อไปครับว่าจะเป็นรุ่นไหนกันแน่ ย้อนหลังกลับไปเมื่อเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบ หรือเมื่อ ห้า ปีที่แล้ว Yamaha เปิดตัว XMAX สามร้อย รุ่นแรกเข้าสู่ตลาดในประเทศไทย มาถึงวันนี้ทำยอดขายไปแล้วมากกว่า แปดหมื่นห้าพัน คัน ทำสถิติยอดขายสูงสุดอันดับหนึ่งของโลก เมื่อเปรียบเทียบกับ Yamaha ในทุกประเทศ แม้แต่ Yamaha ในอิตาลี ฝรั่งเศส เยอรมนี หรืออังกฤษ ก็ยังมีตัวเลขการขายที่น้อยกว่าเมืองไทยของเรา นับได้ว่า XMAX สามร้อย ประสบความสำเร็จอย่างมากในตลาดเมืองไทย โดยส่วนตัวของผมแล้วก็แอบคาดหวังครับว่า Yamaha นั้นน่าจะมีการย้ายฐานผลิตเครื่องยนต์ สี่ร้อย ซีซี มาที่เมืองไทยหรืออินโดนีเซีย เพื่อทำให้ราคาของมันนั้นไม่แพงเกินไป เพื่อที่มันจะได้สานต่อความสำเร็จของ XMAX สามร้อย ซึ่งตลาดกำลังมีการขยายตัวอย่างมากมาย ตลอดช่วง ห้า ปีที่ผ่านมา ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับว่า ตลาดบิ๊กสกูตเตอร์มีการเติบโตเพิ่มมากขึ้นมากกว่า สิบ เท่าตัว ดังนั้นการเตรียมแผนพัฒนาและการเตรียมแผนเปิดตัว XMAX สามร้อย XMAX สี่ร้อย ในคราวนี้ จึงมีความหมายเป็นอย่างยิ่งกับ Yamaha ในเมืองไทยและ Yamaha ในยุโรป มาลุ้นการเปิดตัวที่งาน อีคมา Show สองพันยี่สิบสอง วันที่ แปด พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จะมาถึง มันจะใช่ XMAX สี่ร้อย หรือจะเป็น XMAX สามร้อย รุ่นใหม่ อีกไม่นานคงได้ทราบกันอย่างแน่นอนครับ